อืมสวัสดีครับ
เอา ถ่ายนำ
เห็นไหม จะเห็นสภาพ ซี อี โอ ใครวะ นี่แหละ
อย่าว่าถ่าย
เรียกตัวเองว่า ซี อี โอ หรูหราเหลือเกิน
อย่าว่าถ่าย
หืม
อย่าว่าถ่าย
นี่ครับ คนงานเรา
กูคือซีอีโอ
ประธานบริษัทครับ หนักกว่าประธานห้าง ทำทุกอย่างครับ เอ่อ ที่นี่ ที่นี่ ห้าสิบบาท เช้าทำกินเอง เย็นทำกินเองนะครับ นายหน้าเลี้ยงแต่ตอนเที่ยงนะครับ ว่านไปเกี่ยวข้าวหน้านายหน้า <laughs> หน้าเก้าไร่ นายหน้าให้เจ็ดไร่ นายหน้าว่า อั่น บ่ลดให้นายหน้าสิลดให้ผู้ใดว่าซั้น แบบนี้ก็ได้เหรอ <laughs> เราถามก็เลยว่า เอ่อ คือบ่ลดค่านายหน้าให้แหน่ คือเอาหลายแท้ ข้าวบ่ได้เลี้ยงสามคาบ บัดนี้ก็ บ่ได้บ่ได้ บ่เหลือหยัง นี่ นี่ครับ นี่คือ นี่คือเรื่องจริงครับ แต่ว่า บ่ซีเรียสครับ ผม ก็สู้ไป เอ่อ ได้อิหยังได้บ่ได้ ผมก็ถือว่าผมได้คอนเทนต์เนาะ ได้คอนเทนต์ ได้เรื่องราวต่างๆมานำเสนอครับ ไม่ซีเรียสครับ แต่หางานเก่งครับนายหน้า เอ่อ น้องมันมาแล้วมันหางานเก่งครับ แบบเคลียร์งานเหมือนมืออาชีพมาก เด็กอายุยี่สิบเอ็ดเอง มาแบบแทนพ่อแทนแม่หมดทุกอย่างเลยครับ น้องเก่งครับ ไอคนที่ต่อรองเนี่ยเป็นเพื่อนนายหน้าอีกคนหนึ่งครับ เป็นแค่ผู้ช่วยครับ แต่เราก็ไม่ต้องซีเรียสครับ นี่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  นี่นี่อากาศนี่ นี่ครับ นี่ เฟียง เฟียงม่าน เวลาเกี่ยวข้าว ลมมันตีย้อนไปมั่วครับ อืม มีบางคน บางคนคือรับ อันนี้เนาะ บางคนก็ได้ ถ้ามีบางคนไว้ ไว้รับฝุ่นรับดิน คุณปู่พระเอกอีกแล้วครับ <laughs> เมื่อวานย้ายอยู่ สามสี่ เจ้าครับ ย้ายไปนู่นเข้าไปข้างใน ไปเกี่ยวแค่นาในหน้า แล้วก็โดดออกมานู่นไปนู่น ลงเทรลเลอร์เดินอีกกิโลกว่า มีทางครับ มีทาง แต่ว่าเทรลเลอร์เขาบ่ได้ เพราะว่าไม่มีที่กลับรถ ถ้าเดินเข้าไปก็ต้องเข้าไปยาวครับ รถบ่มีหม้องหลบ บ่มีหม้องกลับรถเลย สวนกันบ่ได้ครับ บัดนี้ก็ยูคาบ่ต้องสืบนะครับบ้านนี้ ยูคาหลายแรง นี่ก็จัด ลูกลอกชุดใหญ่ให้แล้วครับ นี่ปั๊ม เน่าๆไม่เห็นมันเป็นไรเยอะแยะมากมายเลย ตัวนี้ สายคอนิ้ว อันนี้ก็ได้กินปันหน้าเน่าๆแต่ออยเรารั่วครับ หัวออยหัวเข็มขัดมู ก็ถือว่าได้เรื่องราวได้ประสบการณ์ไปส่วนเพชรเจริญเราล้างครับ ล้างแล้ว ช่าง ช่างกำลังมาครับ ช่างหมีใกล้มาถึงแล้วครับ สู้ตายมากช่างหมี อ่า เก็บเก็บให้เก็บงานให้ เช็คมาสองวันเต็มแล้วครับอ่า ไม่ถูกใจ อะไรตัวไหนไม่ถูกใจวิ่งไปเอาที่วังน้อยมาให้แล้วครับ พี่นั่นเอาปั๊มมาให้สี่ลูกครับแล้วก็ให้ เช็คแล้วก็ยำใส่กันเลยครับเพราะว่าปั๊มเก่านอกมันไม่เต็มร้อยนะครับ ช่างต้องรู้ว่าตัวไหนดีไม่ดีครับแล้วก็เปลี่ยน อืมล้างรอแล้วครับ มันเป็นเหมือนอีบาร่าครับปั๊มเวลาจอดถ่ายข้าวบางที ก็ แล้วแต่อารมณ์ครับแล้วแต่อารมณ์ เดี๋ยวมันก็เดิน บางทีมันเดินเองเลยนะครับ ก็เลยว่าเคมลูกใหม่ให้จบแล้วก็ลูกปืน ลูกปืนปั๊มไม่ดีด้วย แต่แรงแรงปกติ เมื่อคืนพี่น้องเอ้ยนอน นอนมามีเต็นท์อันนี้เลยมันเต็นท์หมอกลงหัวครับเปียกมาดูซีรีส์เจ็ดยัง มีแต่หมอกเลย เปียกเบิด ตอนนี้ก็น้องรถดำนอนเสียปุ้ยนอนบ้านครับ ไปกลับบ้าน ซื้อน้ำมันน่ะบ่ น้ำมันบ่มีเลย ฮะ
เออ คือน้ำมันน้ำมันบ่ถึง
ดูห้องนอนเราครับนี่ห้องนอนเรา อันนี้เราก็มีปั๊มลม เครื่องยนต์ครับไอไฟฟ้าพังครับ พรุ่งนี้น่าจะหมดงานแล้วครับดูแล้ว ข้าวบ้านผมก็ยังไม่สุกครับน่าจะอีกประมาณปลาเราว่าวันที่ยี่สิบครับประมาณวันที่ยี่สิบ โอ้หมอก เอ่อ มอเตอร์เราก็จะอุดครับ มอเตอร์ก็น่าจะถอดเช็คครับ เพราะว่า ปีที่แล้วตูดระเบิดครับ ตูดมอเตอร์ระเบิด เห็น พี่แกบอกว่าถอดอุดไอ้อะไรซัฟฟารีนให้ให้หมดเลยครับ แต่ช่างมีอ่าสั่งกึ่งสั่งกึ่งเอ่อมีเนียมเลยครับสั่งกึ่งมีเนียม อุดถ้าเอาแผ่นเพจอุดอย่างเดียวมันไม่อยู่ครับ มันจะมีแรงดันออกตูดเพราะว่าปั๊มมันตอนมา คันนี้ก็ปีที่แล้วผมหมดไป เอาเรื่องมันนะครับคันนี้ไฮดรอลิก แต่ทางร้านก็รับผิดชอบครับ ทางร้านรับผิดชอบเพราะว่าร้านร้านส่งส่งอะไรให้ปั๊มให้ทางร้านปั๊มเช็ค ช่างเช็คปั๊มต่างหากร้านก็ ส่งมา เอ่อส่งมาขายให้เราเนี่ย มันก็จะประมาณเนี้ย ก็ เอ่อรถรถใครนะครับรถใครเอ่ออย่างอีตัน ดีกันอีตันส่วนมาก แผ่นเพจน่ะอุดไม่อยู่นะครับแผ่นเพจแล้วมันจะมีแผ่นเพจแล้วก็เป็นโอลิงน่ะส่วนมากมันไม่ค่อยอยู่ครับ ต้องจะมีชุดกลึงครับชุดอะไรเขาเรียกว่าซัฟฟารีนนะ ตอกครับตอกเข้าไปอุดให้มันแน่นเลยครับแล้วก็ตามด้วยแผ่นเพจแล้วก็โอลิงอีกทีหนึ่งครับ มันถึงจบเพราะว่าคุณปู่ปีที่แล้วโดนเต็มๆครับได้ไม่ถึงไร่ครับตูดระเบิดครับ ไฮดรอลิกผมเกลี้ยงถังเลยครับหมดไปห้าพันเลยเกี่ยวหน้าบักเลอ บ่ได้เงินพร้อม เสียไปห้าพัน เพราะว่า ตูดไม่ได้อุด ในอีตันให้ดูอีตัน มอเตอร์อีตัน นี่ครับมอเตอร์อีตัน <laughs> อันนี้อีตันยังแห้งเลยครับเนี่ย เนี่ย เนี่ยแผ่นเพจนะครับเห็นเห็นแผ่นเพจไหมนั่นน่ะสี่เหลี่ยมนะครับ ถอดออกมาแล้วก็ยัดเลยครับ ยัด ตอกตอกยัดเข้าไปมันจะแน่นพอดีครับแล้วก็เอาชุดโอลิงแล้วก็แผ่นเพจตัวนี้แหละครับอุดอุดอีกทีครับ มันถึงอยู่ ก็ใช้จนจบครับจบฤดูเลยไม่เป็นไร นี่ก็เล่าสู่ฟังครับ อ่ะพอกันคลิปหน้าครับเดี๋ยวขออนุญาตอัจจระบีครับเอ้ามึงนี่ก็ได้ โอ้ พี่เต่านินจาครับ สามสิบขึ้นกันนะครับนี่ เต่านินจาเรา ไปคานอย่างเดียวแล้วแต่มึงจะยืน ไม่สนกับคานอย่างเดียวครับเดินไปเรื่อยๆครับแต่ก็ได้งานครับ รถไม่วิ่งเพราะรถวิ่งไม่ได้ ช่วงล่างมันดูครับ ผู้ใดอยากได้ช่วงล่างตัวนี้มาเอาด้วยเนี่ย ไม่งั้นเสียปุ้ยจะตัดสี่สิบหกข้อครับ จะได้คล่อง พอกันครับสบายดีครับ